เฮ้ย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 
Let's go
เจ๊
นิวเคลียร์ลงนิวเคลียร์ลงไอ้เหี้ย
ทำไมมันลงช้า
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตายหมดเลย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยหายตัว
<chuckles> หายตัว หายตัว
ไอ้เหี้ยแน่จริงก็ลงมาดิแน่จริงก็ลงมา
เอ้ยกูโดนมาเดียวตายเลย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะเมื่อกี้ท่าอะไรเนี่ยงง
ที่มี อุ้ย
เฮ้ย คาเมงคาเม
ยิฟ้าผมไม่ได้หรอก
ง
ไอ้เหี้ยมันมีบาเรียสุด
อ่ะไม่ใช่
แล้วกูจะกลับขึ้นไปไงโอเคกลับไปแล้วอาดูกัน
โอ้ย
อาดูกัน อาดูกัน
จูจิ จูจิ
อาดูกัน
จูจิ
เยอะเยอะ ไอ้เหี้ยขวดน้ำ
มึงก็มา
ตาย
ขวดน้ำ
ป๋องป๋องโนฮูนี่เนี่ย
เหี้ยคุยโดน
ไม่เป็นสามีไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย
เฮ้ยลงมาข้างล่างหน่อยลงมาข้างล่างหน่อย
อ้าวเฮียหายไปแล้ว
อยากโดนตีอะครับอยากโดนตีอะพี่หนุ่มพี่มา
เฮ้ยดิวดิว
เฮ้ย
พี่
มาแล้วอ่ะแชมเบอร์ยังไม่ทน
อันนี้เล่นอะไรอ่ะ
เข้ามาดิเข้ามาดิ Roblox
ไม่รู้แมปอะไรอะ
แรนดัมพิกเตอร์
ใน Roblox
ที่
ใน
Fox teeht
อ๋อนึกว่า
Roblox
ส่งมา
จะเล่นเป็ด
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เฮียไปโดน
อ๋อเข้าใจละ
บินได้ยินบล็อกอ่ะ
ลาลาลาโอ้โห
Impossible
เออ
โอ้โห
กู
โอ้โห
ไอ้ตัวเหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่แม่งโกงไอ้เหี้ย
มองเลยไม่เห็นเลย
กูด้วยกูด้วยกูติด
ไอ้เหี้ยโกงไอ้เหี้ยโกงมาไอ้เหี้ยโกงมา
ตายโอ้
กูติดบาร์ทุกคนฮิว
โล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 
กูกลับได้ละ
โลโล
ไม่เหี้ย
โอ้ยกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยหลบหนี
ไอ้มาร์ค นี่
โล
หลบหนี
โล
เอาดิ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 อโลน
เข้ามาเข้ามา ยังมีคนเป็นโทแต่กูสัมผัสได้หลบหนีด้วย
อโลนเอาดิ อโลน เอา Fox teeht ว่ะ
ไอ้มาร์ค
Fox teeht กลับมาว่ะได้เลย Fox teeht มาเลย
โอ้ลู
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแม่งโทไอ้สัตว์
โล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 
ขอทอ
หลบหนี
ไม่เปลี่ยนดีกว่า
หลบหนีกูหลบหนีกูหลบหนี
อือ
หลบเรียบ
สต็อป
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นกับกูเลย
เฮ้ย
มา
ใครไม่
อะไรวะ
นี่มานี่
ลงมาลงมาลงมา ลงมา Fox teeht
ลงมาแล้ว
ลงมา
โอ้
ลงมา
ไอ้เหี้ย
ลงมา
อาร์ตคิวแล้วหลบหนี พันวิซอมบี้
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮียพันวิซอมบี้ฆ่าคนได้
ไอ้เหี้ย
ดูแต่ซอมบี้อะ
ไอ้กองทัพ กองทัพ
ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยขี้เมียว
กองทัพกองทัพกองทัพ กองทัพหมดเวลา
โอ
มันปรับเวลา
อะไรเหี้ย
้
ได้ไหม
โอ้กำลังมันเลย
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฟอร์บี้ไอ้สัตว์เฟอร์บี้ไอ้เหี้ย
นี่ไง Fox teeht อย่ามายุ่งดิป้า
มันเป็นเคอร์บี้มันยังอันนั้นได้
โอ้ เฮ้ย
อ๋อซูเปอร์สแมชอ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย40%แล้วกู
อยู่หรือเปล่า ทำไมอ่ะอ๋อคล้ายๆนั้นปะ
เอ้ย70%แล้วไอ้เหี้ย
โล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 
ลงมาโดน
โล
กูไอ้เหี้ยกูโดนโถ โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเกนชินอิมแพค
เหี้ย
โอ้ยไอ้เกินไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เฮ้ย
เหี้ยมึงเริ่มเป็นโถดีสัส
กูจะ90%แล้วไอ้เหี้ย
โดนกู
โอ้ย
โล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 
ไอ้เหี้ยละลน
เป้ง
โลโลโล
อิทวี เอาตายสติงมาแล้วไอ้มาร์ค
โอ้ย
นี่ไง
กูชาร์จพลังอยู่ใจเย็นดิ
นี่ไง
เฮ้ยดูดิดูดิ
เล่นดูกูได้
นี่ไง
เอาหมด
ใครเขาดิฟเนี่ยฮะใครเขาดิฟใครเขาดิฟเนี่ยฮะใ
เหี้ยโถมีสเก็ตด้วยสัตว์ฮาว
โอ้ยโอ้ย
ครเขาดิฟเนี่ยฮะ
โอ้ย
จะดิฟทำไม Fox teeht จะดิฟทำไม
โอ้ยโอ้ย เอ้ยกูไอ้มาร์คมึง100% แล้วนะมึง100%
จะดิฟทำไม
โอ้ย
แล้วนะ
ฮะ
มึง100%แล้วนะมาร์ค
จะดิฟทำไม
นี่ไง
เออ
นี่ไง
เออ
คิดโถอ่ะ
smash
ไม่เป็นไร
super smash รู้จักว่าจะไม่ตาย
ยังรอดไอ้เหี้ยบูมันเลยไอ้
หาธง
โลโล
ไอ้กู
โอ้โอ้โอ้
โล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 
รอดได้ไงเนี่ย ใหญ่มากๆเลยตอนนี้
ไปแล้วจะแม่จ๋าเฮ้ยใครอะใครอะ
เข้ามา
เฮ้ย
ไปแล้วจ้า
อุ้ยเชี่ยโถวาร์ปได้ไอ้สัส
เฮ้ยทำไมเพลงกูคุ้นวะ
โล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 
ไอ้เหี้ยเพลง intro กูนี่
โอ้โห
เฮ้ยเพลง intro กูนี่ เดี๋ยวโอ้กูตก map ดีละไม่ได้เกิด
เป็นซุปเปอร์มาริโอ
โอ้ -100% โอเค ไม่มีทางตีกูกระเด็นเลย
เออ
อู้หัวใจไหม
ล็อกแมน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 
โอ้ ไอ้กูไม่อยู่ด้วยก็ได้
ล็อกแมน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 
มาริโอทำไมกูคือมาริโอ
ล็อกแมนล็อกแมนล็อกแมน ล็อกแมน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 
ไอ้เหี้ย กูตายเลย ไอ้เหี้ย200%กู
ล็อกแมน
ไอ้เหี้ยตายแบบ
ล็อกแมนล็อกแมนล็อกแมน
ตกซะ Fox teeht
โอ้ยตก
ต้องตก Fox teeht ไอ้เหี้ยกูตกแทนไอ้เหี้ย
ล็อกแมนล็อกแมน
เฮ้ยเหี้ยตกเนี่ยที่เมตาแต่มีดอมองอัดไอ้เหี้ย
ล็อก ไอ้เยอะ
เออ
เฮ้ยกูยังรอด เดี๋ยว
มีคนยังรอดอยู่ ไม่
ไอ้เย้ยเฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่กูยังรอด
เยอะเลย
กูยังรอด
เยอะขนาดที่ยังไม่ได้ ขนาดที่ยังไม่ได้มั้ย อ้าว
ไอ้เหี้ยตายในนั้นเลยสัตว์
ให้กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เหี้ยพี่ comeback ไอ้เหี้ยฮาว
ลองแมนลองแมนลอง
เฮ้ยนี่ The Hulk ไง The Hulk ไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตาย
แมนหนี
ไอ้เหี้ยล็อกโบ
หนี หนีหนีหนี ล็อกแมนล็อกแมนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ล็อกเมน
ไอ้เย้ย กู
โอ
เฮ้ยเหี้ย
ม้อง
อู้
ที่เรนูนี้
อู เว้ยใครเล่นอะไรอ่ะ
อะไรเจอจี
มองงู
โอ้โหเร็ว
เหี้ยกูใช้เมฆสีทอง
เฮ้ยมังกรเพลิงคำราม
เอ้าทำไมกูโดนตีอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนแรงร้อนแรง
มันร้อนมากไอ้เหี้ย
อมองงู
เฮ้ย
ยังไม่ตาย
เฮ้ย
หลบ
เหี้ย sniper boy สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกู
มังกรเพลิงคำราม
เอามงวูส เอาไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ชิว
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแกนพีไอ้เหี้ย โกมูโกมูไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
บีดไป
ไม่
โอ้ย
เอาแล้วกูแตก
โอ้โอ้โอ้ใบซันกูน้
เฮ้ยอะไรอะ
ลูกฟ้าลูกฟ้าเฮ้ยเฮ้ย
เป็นหนอน กูเป็นอะไร
ยิงไอ้เหี้ย
กูโน ขากูเป็นไรพี่ฟังดูขากู
ไอ้เหี้ยก็ดีเลย หัวคมคมหัวคมคมหัวคมคม
ที่กูโดนใครอ่ะ
หัวคมคมหัวคมคม หัวคมคม
เฮ้ยเชี่ยมีแอนิเมชันเนี่ย
โอ้ยจะ
ไอ้เหี้ยหัวคมคมหัวคมคม
ชี้เก๋มึงจะไปไหน อย่าลืมไปกูมีปืน
หัวคมคม หัวคมคมหัวคมคม
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย Fox teeht หนองคม
หัว
เข้ามาเข้ามา
หัวคมคมหัวคมคม
ไอ้กูจะมีบางวันตาย
เอาไอ้มาร์คลาดกูหัวคมคม หัวคมคมโอ้ยหัวคมคม
คมคมโอ้ย
เออดูกิน
skill เหี้ยเลยเอาหัวโมง
โอ้
เฮ้ย เกิดที่ใหม่ว่ะ
เชี่ยมึง
หัวคมคมหัวคมคม
โอ้ยเหี้ยเหี้ยแม่
เชี่ยเหมือน
แล้วฆ่าพี่บอกให้ได้ดิเหี้ยดูดิ
ไอ้เหี้ย
ตายละ มันน้อยไปเป้า
ไอ้เหี้ย
ไม่ทันใช้เลย
กูได้เยอะจังไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยรถชนรถชนเนี่ยมึงมามึงมา
รถบัมรถบัมเนี่ยอ้าว
โอ้เสียงโคตรดังเลย
พี่ต้องเหยียบเลย
ใช่เหรอ
เออมันสุ่ม
ใช่เหรอทำไม Fox teeht ไม่เหยียบอ่ะ
เดี๋ยวกูเหยียบให้ดูอันหนึ่งเฮ้ยกูได้ speed 20เหลืออีกอันหนึ่ง
อือ
ก่อน
นี่ไงผมเหยียบแล้วเหยียบแล้วเมื่อกี้
อารมณ์ได้ความตายเฮ้ยอารมณ์
กูเลือกมึงไอ้ดิวกูเลือก
หลบปานไม่ได้ทุกคนเฮลมี
ไอ้
อารมณ์ตายเลย
เข้ามาดิ
เฮ้ยฟรีดอมไอสัตว์ฟรีดอม ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งได้ปะเอาดิเอาดิ
อันนี้อันนี้
โคตรโกงอ่ะ
มาดิไอ้ควายกูคิดไม่ดาวคนเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อวานไม่
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า
เฮ้ยเอามงกู เอามงกูเอามงเฮ้ยเย้ย
เฮ้ย เอ้า กูเดือดร้อนจัง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ Fox teeht
Lightning McQueen ไอ้ยี่นี่ RPG Lightning McQueen Lightning McQueen Stop it.
อะไร
Lightning McQueen Stop it
อย่ามายุ่งอ่ะอย่ามายุ่งอ่ะ
แกนพีชแกนพีชเทเยอร์นี่
เยอะไอ้สัส
อย่าอายุ
มากูอิน
กูจะตายเอ้ยกูจะตาย
ไอ้รถกูเป็นไร
ไอ้เชี่ยหลบหนีเอาเหี้ยมาไอ้เหี้ยเนียนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูแน่นอน
จะได้
โอ้ย
7,000ไง
ไปไปไปพัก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 